นี้จะเป็น Morning Call ของวันที่ 5 มกราคม 2565 นะครับ ตลาดหุ้นนะครับข้างนอกก็เมื่อคืนถือว่า ก็ดีนะครับ ยกเว้นอย่างกลุ่มดาวโจนส์บวกไป 200 กว่าจุดแต่ NASDAQ ลงมา 200 เหตุผลหลักๆที่ทำให้ดาวโจนส์ขึ้นนะก็คือเรื่องของ ความกังวลเรื่อง Omicron นั้น น้อยลงนะครับ จะเห็นว่ากลุ่มพวกสายการบินขึ้น เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของอเมริกา ขึ้นไปแตะล้านคนต่อวัน แต่ว่าตลาดหุ้นดี นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดหุ้นหลาย ๆ ที่น่าจะก๊อปปี้ตามกัน คือ ไม่ได้กลัว Omicron นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่จะสะท้อนมาถึงหลาย ๆ ที่ แต่ว่า แน่นอนครับ เวลามันมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีทั้งคนกลัวแล้วก็คนไม่กลัว มันขึ้นอยู่กับตลาดหุ้นประเทศไหน กลัวมากตลาดหุ้นประเทศไหนกลัวน้อยอย่างไทยเนี่ยอยู่ในระดับที่กลัวปานกลาง คือกลัวน้อยน้อยปานกลางค่อนข้างไปทางน้อย นะครับ เพราะเรายังอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงต่อ นะครับ เราถึงบวกได้แต่บวกแบบไม่รุนแรงมากแต่ก็บวก นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องตามดูเป็นรายวันไปนะครับ ส่วนเหตุผลที่ NASDAQ ลงเนี่ย ผมเชื่อว่ามันโยงมาจากเรื่องของ เราไปสังเกต bond yield ดีๆ bond yield ตอนนี้ 10 ปีของอเมริกาอยู่ที่ 1.64% จะให้เห็นว่าตอนนี้นักลงทุนกำลัง weight เรื่องดอกเบี้ยอยู่ ดอกเบี้ยขึ้นอยู่ นะครับเพราะตรงนี้มันก็จะทำให้กลุ่ม Tech เนี่ยซึ่งเป็นอิง หรือว่ามีความไวต่อดอกเบี้ยเนี่ยก็จะลง นะครับ แล้วแถมตอนนี้มีกระแสเรื่องของน้ำมัน นะครับถ่านหินแก๊สที่จะขึ้นอีก อันนี้จะเป็นปัจจัยที่จะไปกดดันต่อ ในเชิงราคานะครับ ต่อเงินเฟ้ออีก จะทำให้เงินเฟ้อมีโอกาสจะขยับตัวสูงขึ้น หรือไม่ก็ทรงตัวในระดับที่สูงไปอีกระยะหนึ่ง ถ้าจำกันได้ราคาแก๊สธรรมชาติของอเมริกาเองนั้นเนี่ยสูงมากๆในช่วงไตรมาสที่ 1 ที่ 2 ของปีที่แล้ว อาการนั้นกำลังจะกลับมา แล้วก็จะกลับมาที่ยุโรปด้วย นะครับนั้นตัวแปรตัวนี้เรื่องของเงินความเสี่ยงเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยต้องเป็นตัวแปรที่จับตาคู่ไปกับตัว Omicron นะครับจะเป็น 2 ตัวมาคู่กันเลยตัวแปรอื่นชื่อว่าน้ำมีน้ำหนักค่อนข้างน้อย ตัวแปรอื่นวันนี้ที่น่าเตะตาหน่อยคือบาทแข็ง บาทแข็งคือหุ้นขึ้น นะครับบาทแข็งคือหุ้นขึ้นท่องง่ายๆนิดหนึ่งมันตรงนี้ถือว่าเป็นตัวดี Foreign net buy ไปเมื่อวาน 6,000 ล้าน ชื่อว่า net buy ต่อ นะครับส่วน สถาบันยังมีประเด็นตรงที่ LTF ขายอยู่ นะครับที่เขาประเมินกัน 20,000 ล้านที่ต้องขายนั่นแหละก็อาจจะยังเป็น net sell อยู่นะครับผมว่า net sell เนี่ยน่าจะ absorb ภายในประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ก็น่าจะหายนั้นครับสำหรับตัวการ net sell ของนักลงทุนกลุ่มสถาบันนะครับในประเทศนะครับในประเทศนี่คือ snapshot ที่เห็นอยู่ณล่าสุด โทนออกมาผมว่าเป็นบวกต่อตลาดหุ้นไทยอยู่เล็กน้อยนะครับไม่ได้โทนลบนะโทนเป็นบวกนะวันนี้เรากลับมาดูในภาพสรุปของเรา นะครับเมื่อวานเราเห็นว่าหุ้นที่ลงของเราอ่ะก็คือกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยคนเล่นกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ถอยได้ก็ถอยนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ครม.จะออกมาประชุมแล้วบอกว่าในเรื่องของ ตัว UCEP นะครับ UCEP โควิดเนี่ยยังคงใช้ต่อไปแต่หลายๆโรงพยาบาลไม่ยอมรับไม่ค่อยอยากจะรับเลยนะครับเพราะว่าการที่ใช้เกณฑ์ UCEP โควิดเนี่ยมาทำเป็นภาระเขาเพราะมันต้องไปลงทุนเรื่องห้องต่างๆนานานะครับเป็นการลงทุนค่อนข้างจะเยอะทีเดียวแล้วก็เขาต้องจ่ายเงินไปก่อนนะครับไปเบิกเงินล่วงหน้าเนี่ยไปเบิกเงินทีหลังเนี่ยเขาเงินเขาจมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางโรงพยาบาลไม่อยากได้ถึงแม้จะไม่ยกเลิก ก็ผมเชื่อว่าสถานการณ์ Omicron วันนี้เนี่ยทำให้คนเข้าโรงพยาบาลน้อยลงหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลความน่าสนใจจะลดลงไปตามลำดับนะครับรวมถึงกลุ่มส่วนกลุ่มอิเล็กตรอนเนี่ยหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไปอิงอยู่กับพวกเดลต้าก็ไม่เกี่ยวกันแล้วกันเอาเป็นว่าตัวที่ ระวังกันนิดนึงคือกลุ่มโรงพยาบาลนะครับ ภาพสรุปของตลาดหุ้นของเราวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว January effect เป็นหลักนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวประเด็นที่ยังคง มีผลในเชิงบวกของตลาดนะครับมีผลในเชิงบวกของตลาดต่อไปนะครับสำหรับท่านที่อยากจะฟังเรื่องของคำว่า January effect เพิ่มเติมนิดนึงเนี่ยเราไปเปิดในเมื่อเช้านี้นะครับ Standard Bell ได้นะครับก็จะมี เรื่องผมจะพูดในมุมของJanuary effect อยู่ระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะเสียเวลาเยอะถ้าเกิดจะพูดณจุดนี้นะครับแต่สรุปว่ามันเกิดนะครับมันเกิดแล้วก็จะทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยน่าจะมีโอกาสไปหาระดับ 1,700 จุดนะครับเป้าหมายก็ประมาณสัก2เดือนแรกก็คือมกราแล้วก็กุมภาพันธ์นะครับโอเคครับคราวนี้มาดูในจุดอื่นว่าเราควรจะให้ความสนใจอะไรบ้างผลประชุม OPEC เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็คงกำลังการผลิตเดิมนะครับก็คือเพิ่ม4 ล้านบาท4แสนบาร์เรลต่อวันก็เพิ่มตามนั้นไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรขึ้นมากขึ้นเหมือนเนี่ยในเรื่องของ หุ้นในกลุ่มน้ำมันเองก็ยังเป็นบวกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดหุ้นนะครับคำว่า January effect เนี่ยมันจะทำให้ตลาดหุ้นวันนี้น่าจะบวกได้แต่การบวกอาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็เป็นบวกนะครับส่วนหุ้นที่เป็นตัวหลักๆของ ตลาดในการขึ้นรอบนี้เนี่ยถ้าเป็นไซส์เล็กก็เดี๋ยวฟังน้องแทนพูดก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นไซส์ใหญ่มันจะกระจุกอยู่แถวๆธนาคารกับ commodity นะครับธนาคารกับ commodity นะครับจะเป็นตัวนำเซ็ตขึ้นไปหาระดับ 1,700 แล้วโดยดัชนีเนี่ยที่ผมดูมาเนี่ย January effect เนี่ยนะครับในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ย8 ปีใน 10 ปีหุ้นขึ้นครับถ้าเป็น 25 ปี 15 ปีใน 25 ปีหุ้นขึ้นครับนั่นหมายความว่าเดือนมกราคมส่วนใหญ่แล้วหุ้นจะขึ้นนะครับและปีนี้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นเช่นกันถ้าเกิดไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลาดในเชิงลบก็มานะครับจะเป็นแบบนั้นนะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราคุยกันเมื่อวานเนาะโอเค คราวนี้ผมขอกระโดด วันนี้จะมีอะไรไหม XD ไม่น่าจะมีอะไร วันนี้มีหุ้นเพิ่มทุนครับแผน B เข้านะครับก็จำนวนหุ้นประมาณ300กว่าล้านหุ้นนะครับตัวนี้ก็ขายผู้ถือหุ้นเดิมไปนะครับ 12.5 ต่อ 1 ราคาจองซื้อ 5 บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอกระโดดไปที่ รายแทงหุ้นเลยนะครับตัวนี้ วันนี้มีมาให้เล่น2หน้า นะครับสีดำเหมือนเดิมนะครับใครที่ตามตัวนี้สีดำ เป็นการเว็บ FYI นะครับคือให้รู้ไว้ นะครับสีแดงให้ความสนใจนะครับวันนี้สีแดงมีทั้งหมด4สีดำมี1สีดำมันก็คือเรื่อง EV ที่เราเคยคุยไปนะว่า ถูกดึงออกเรื่องของมาตรการ EV นะครับเพราะฉะนั้น EV หุ้น EV เองนั้นเนี่ยยังอยู่มาตรการหลักคงอยู่แต่ว่ามาตรการกระตุ้นการซื้อเนี่ยมันอาจจะหายไปอาจจะมีผลต่อยอดจองที่จองไปแล้วอาจจะไม่ซื้อก็ได้นะครับเพราะว่าคนคิดว่าจองแล้วเดี๋ยวใช้มาตรการได้ปรากฏว่ายังใช้ไม่ได้นะครับก็รอดูกันไปนะครับตัว EV นะครับส่วนในตัวสีแดงที่เราควรจะมาสนใจอย่างตัว ราคาหมู นะครับราคาหมูตอนนี้เนี่ยก็ ขึ้นไป 200-300 บาทต่อกิโลแล้ว นะครับอันนี้มันเป็นผลมาจาก cost push นะครับซึ่งเป็นเพราะว่าต้นทุนมันเพิ่มขึ้นมันรัฐบาลทำอะไรค่อนข้างลำบากเพราะมันเกิดจากการต้นทุนเพิ่มขึ้นเป็นการ cost push ไม่ใช่อยู่ดีแบบขึ้นราคามาเฉยๆมันตรงนี้ก็น่าจะยังเป็นบวกไปอีกระยะหนึ่งนะครับหุ้นได้ประโยชน์จริงๆจะเป็นตัว CPF นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็ CPF เนี่ยตอนนี้27 บาทอาจจะไปเล่นโซนๆนะครับใครรอขายใครเล่นอยู่แล้วเนี่ยก็ไปรอขายในโซนประมาณสัก ช่วง 28-29 บาทนะครับสำหรับตัว CPF นะครับส่วนในตัวของ East Water นะครับตัวนี้ East Water เองทำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะครับซึ่งหลังๆมาเนี่ย นิคมของ EEC ขายได้เยอะขึ้น นะครับ East Water จะเป็นคน supply เรื่องน้ำให้มันตรงนี้ก็จับตาดูตัว East Water ดีๆนะครับเรื่องผลประกอบการของ East Water นั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเราไปดูในอดีตนะครับนะนิดนึงเห็นไหมครับว่าของเขามีกำไรเนี่ยไม่ขี้เหร่นะครับในมาหนึ่ง200 กว่าล้านมาตลอดเลย เป็นหุ้นที่มีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะ ดีมาอย่างต่อเนื่องนะครับในเชิงของแต่ว่าข้อจุดอ่อนอาจจะมีนิดนึงคือ volume การซื้อขายไม่เยอะวันวันหนึ่งเฉลี่ยเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณสัก 15-16 ล้านบาทไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ในแง่ performance ดีในแง่ story ของวันนี้ออกมาดีด้วยนะครับก็ราคาหุ้นนะครับก็ล่าสุดอยู่9บาท35 สตางค์ นะครับดูเห็นไหมว่าทรงนี้มีโอกาสขึ้น10 บาทนะครับ East Water นะครับ ตัวถัดมานะครับ Wise Logistics ยังไงแล้วก็เป็นหุ้นที่เราชอบอยู่แล้วนะครับตัวนี้ก็นอกจากขนส่งทางเรือทางเครื่องบิน ตอนนี้มาเอาดีด้านรางนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย จำได้ไหมครับว่าที่เคยบอกว่า Wise Logistics ได้ประโยชน์จากการที่รถไฟจีนเรานะครับซึ่งอันนี้ก็เข้ามาบอกแล้วเขาได้ประโยชน์จริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว support ในเชิงราคาหุ้นของ Wise นะครับก็ล่าสุดราคาอยู่21บาท20แล้วนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นตัวที่พี่บิ๊กนะครับพี่บิ๊ก X นะครับพี่บิ๊ก X SCB นะครับไทยพาณิชย์นะครับ สิ่งที่น่าเซอร์ไพรส์คือปัจจุบัน SCB เนี่ยมี ROE เนี่ยอยู่แถวๆประมาณสัก เส้นสีแดงๆนะครับ 7.85 ตีซะ 8% อดีตนะเคยอยู่แถวๆ20 แล้วตั้งแต่เกิดปัญหาเกิดประเด็นพวกลดค่าธรรมเนียมประเด็นนู้นประเด็นนี้รวมถึงโควิดรวมถึง trade war เนี่ยทำให้ ROE ของเขาตกลงมาจาก 20% เหลือ 8% เขาขอกลับไปเป็น 20% เหมือนเดิม ถ้าถามกลับไปเป็น 20% ราคาที่เท่าไหร่ลองย้อนกลับไปดูตรงนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ150 บาท นั่นหมายความว่าโอกาสที่ราคา SCB จะไป150 บาทมีสูงขึ้น นะครับถ้าเกิดดูจากข่าวนี้นะครับนั้นตรงนี้เนี่ยก็ดูข่าว SCB แล้วเนี่ยราคาล่าสุดของ SCB เนี่ยอยู่ที่ประมาณ128 บาท นะครับตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่ามีโอกาสไป150นะครับ นี่คือรายแทงหุ้นนะครับมีหุ้น4ตัวนะครับ CPF East Water White Logistics แล้วก็ SCB นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมส่งไม้ต่อให้น้องแทนกับเรื่องของตัวกลยุทธ์ของวันนี้กันเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้มาต่อมันก็มีหลายเรื่องมาคุยกันนะครับ ก็ขอเริ่มจากการพูดถึง paper ของทางฝั่ง Fundamental ก่อนแล้วกันครับ ก็จะมีคอมเมนต์2ตัวเรื่องของราคาน้ำมัน อันนี้ก็เราก็พูดไปค่อนข้างบ่อยครับ ส่วนเรื่องของ Healthcare เนี่ยที่รัฐบาลชี้แจงว่าไม่ได้มีการยกเลิกการรักษาผู้ป่วยในโควิดเนี่ยก็เป็นอาจจะเป็นบวกหรือเป็นลบเป็นกลางอันนี้แล้วแต่คนจะมองนะครับ ก็ไม่ได้เป็นประเด็นต่อราคาหุ้นเท่าไหร่แต่ว่าให้จับตาประเด็นนี้ดีๆนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เป็นบวกต่อโรงพยาบาลที่เป็นแนว พวก VC จริงๆหรือเปล่านะครับยังไงรอดูติดตามดูราคาหุ้นก่อน ส่วนในเรื่องของบทวิเคราะห์ที่มีการออกมาวันนี้จะเป็นตัว RS นะครับก็เป็นการปรับ ราคาเป้าหมายขึ้นไปที่ 24 บาทนะครับก็มองว่าในช่วงปี 2022 เป็นต้นไปเนี่ยในแง่ของรายได้ของเขาแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรทั้งธุรกิจที่เป็นธุรกิจสื่อแล้วก็ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นนะครับส่วน Advance ก็เป็นการปรับราคาเป้าหมายลงนะครับเป็น 220 บาท แต่ว่าประเด็นเมื่อวานที่มีการไปนั่งประชุมกับทางบริษัทนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในช่วงไตรมาส 4 เนี่ยโอเคนะครับทั้งรายได้จากการให้บริการโทรศัพท์แล้วก็ อินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ยังโอเคอยู่นะครับยอดขายมือถือก็ถือว่าดีกว่าแล้วก็ดีกว่าปี 2019 ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็เรื่องของ การรวมทั้งตัว True กับ DTAC เนี่ยในอนาคตเนี่ยก็น่าจะเป็นบวก ในแง่ของอุตสาหกรรมที่ทำให้การแข่งขันด้านราคาเนี่ยลดลงนะครับแต่ว่าราคาเป้าหมายก็ยังมอง conservative อยู่ที่ 220 บาทนะครับก็เลยเปลี่ยน คำแนะนำเป็นถือนะครับ วันนี้จริงๆเรื่องที่อยากจะให้เวลานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว paper นะครับที่เราทำ special report เป็นฉบับแรกของปี 2022 นะครับก็เป็นการ มองนะครับตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดแรงงานเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ วิธีการนะครับในการมองตลาดในรอบนี้เนี่ยเราลองมองจากคนข้างนอกเข้ามาดูซิว่า ในตลาดแรงงานจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อมูลในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์โควิดอะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความต้องการแรงงานในอุตสาหกรรมไทยหรือว่าตลาดแรงงานไทยเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็พบว่าในรอบ10เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ย ต่อให้มีโควิดเนี่ยปรากฏว่าความต้องการแรงงานมันเพิ่มขึ้นนะครับถึง 8 เดือน แล้วก็ลดลงแค่ 2 เดือน แล้วก็การขอรับสวัสดิการอาการว่างงานเนี่ยมันก็ลดลงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาจนถึงปลายปีเนี่ยมันก็สะท้อนค่อนข้างชัดเจนว่า เศรษฐกิจเราเนี่ยในภาพของภาพใหญ่เนี่ยก็ยังถือว่าดูดีขึ้นนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมองในขาของคนที่เป็นคนสมัครงานถามว่า มันมีตำแหน่งงานไหนนะครับที่มีความต้องการแรงงานเนี่ยสูงนะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าบริษัทไหนหรือว่าอุตสาหกรรมใดก็ตามเนี่ยต้องการแรงงานสูงมันก็ย่อมหมายความว่าอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยมีอัตราการเติบโตเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ เราก็เลยมีการสรุปออกมาเป็น 6 อุตสาหกรรมหลักนะครับ ที่มองว่าเป็นอุตสาหกรรมเด่นของปี 2022 นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการมองอุตสาหกรรม Insurance Call Center Logistics Commerce เทคโนโลยีแล้วก็เป็น EV นะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็จะออกมาเป็นหุ้นนะครับที่เป็น top pick จากอุตสาหกรรมที่ต้องการแรงงานเหล่านั้นเขาก็จะได้หุ้นออกมาประมาณ 7 ตัวนะครับ ก็จะ ประกอบไปด้วยหุ้นจากอุตสาหกรรมเก่าก็คือตัว BLA นะครับ OTO WISE Makro แล้วก็หุ้นจากอุตสาหกรรมใหม่ 3 ตัวคือ IIG นะครับ JMart แล้วก็ตัว EA นะครับ ในฉบับเต็มเนี่ยอยากให้ลองไปอ่านกันนิดนึงนะครับ ยังไงผมทำข้อมูลไว้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ทั้งเรื่องของตลาดแรงงานนะครับ เรื่องของสถิติต่างๆนะครับ ลองไปอ่านดูรวมถึงตำแหน่งงานที่น่าสนใจด้วยนะครับ ถัดมาผมขอข้ามมาดูในส่วนของกลยุทธ์เลยนะครับ ก็พอร์ตของเราเนี่ยที่มีการจัดสรรมานะครับ ก็ยังทำ win rate ได้ต่อเนื่องก็เกินกว่าครึ่งหนึ่งมาตลอด แล้วก็ performance ก็กลับมาขึ้นมาเกือบเกือบ6%แล้วนะครับ ก็ยัง ดีกว่าเซ็ตอยู่เรื่อยๆนะครับ ในแง่ของการจัดพอร์ตในวันนี้นะครับ ก็เป็นการขายทำกำไรตัว Advance นะครับ แล้วก็ขอเติมหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสาย ICT Infrastructure แล้วก็หุ้นสาย EV เข้ามาสักตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปถึงพอร์ตเนี่ยผมขอมาดูที่ตลาดนิดนึงนะครับ พี่อู๊ดได้เกริ่นไปข้างต้นแล้วว่า ในภาพของเซ็ตในรอบนี้ถ้าเกิดเซ็ตจะขึ้นไปถึง 1,700 จุดเนี่ยหุ้นกลุ่มที่น่าจะมาเนี่ยแน่นอนว่าจะมีกลุ่มสายแนว commodity แน่นอนนะครับ 1 2 คือกลุ่มที่เป็นสายโลจิสติกเนี่ยตรงนี้เข้ามาด้วยกำไรจริงๆนะครับ 3 คือกลุ่มที่เป็นแนวอิงการฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยอย่างกลุ่มพลังงานก็ดีหรือว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ดีซึ่งเราก็มีการจัดวางหุ้นอย่างพวกแนว SCB หรือว่าตัว Gulf Energy รวมไปถึงตัว WISE เนี่ยอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วนะครับ ซึ่งใครไม่มีหุ้น 3 ตัวนี้เนี่ยยังไงพิจารณาดีๆนะครับว่าใน 2 สัปดาห์เนี่ย น่าจะเป็นการเสียโอกาสครั้งสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าหุ้นตัวนี้ถ้าเกิดตลาดหุ้นมันขึ้นไปต่อเนี่ยแปลว่า 3 ตัวนี้เนี่ยแม้ว่าราคามันจะอยู่ในโซนที่บนเนี่ย มันก็ยังจะไปได้ต่ออีกนะครับ ในแง่ของการจัดพอร์ตวันนี้ขอขายอย่างที่บอกไปขาย Advance ใส่ JR แล้วก็ตัว ATEL นะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้อ่านหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งปัจจุบันเนี่ยจะเริ่มเห็นว่ามันมีการพูดถึงข่าวการประมูลนะครับ เป็นการประมูลโครงสร้างพื้นฐาน ICT เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว Data Center นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตชุมชน อินเทอร์เน็ตชายขอบเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มันก็สะท้อนว่า อุตสาหกรรมไทยในรอบปี 2022 เนี่ยมันก็จะเหมือนกับที่เราเคยพยากรณ์ไว้ก็คือว่าปีนี้เนี่ยยังไงสาย ICT เนี่ยมาแน่ๆนะครับ แล้วก็การลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องมานะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการหยิบหุ้นอย่างตัว iTel เนี่ยเข้ามาในพอร์ตนะครับ ส่วนหุ้น JR เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดถึงตัว JR ในฐานะของคนที่ทำ EV Charger เนี่ย ดั้งเดิมของเขาเนี่ยก็จะเป็นคนที่รับงานแนว ICT Infra เหมือนกันนะครับ โดย backlog ที่เขามีในมือเนี่ยก็จะมีประมาณ 5,000 ล้านบาทครับ แล้วก็มีเป้าหมายที่ดูค่อนข้าง aggressive เลยคือปีนี้ของเดิมเนี่ยมี 5,000 ปีนี้อยากจะได้งานอีกประมาณ 7,000 นะครับ ก็มองว่า เป้าหมาย target เขาคือแตะเป้าหมาย backlog ที่ 10,000 ล้านบาทในปีนี้ก็ค่อนข้าง บูเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแง่ของตัวที่เป็นข่าวเป็นประเด็นเนี่ยที่เราต้องหยิบมาพูดคุยแล้วก็มาเชียร์ในแง่ของธีม EV เนี่ยคือเรื่องของ JR ที่ไปจับมือกับทาง EA นะครับ แล้วก็ทำธุรกิจ charger ถ้าเกิดว่าใครดูราคาหุ้นสาย EV นะครับ อย่างใช้ตัว EA เป็นเกณฑ์ก็ได้ หรือว่าตัว GPSC เนี่ยจะเห็นว่าราคาหุ้นในพวกนี้จะขึ้นไปสูงประมาณหนึ่งแล้วนะครับ แต่จะมีหุ้นบางตัวเนี่ยที่ถือว่าเล่นธีม EV เหมือนกันนะ แต่ว่าราคาอยู่ในโซน ด้านล่างเนี่ยเราเลยแนะนำเป็นตัว JR นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นไปอย่างที่เราคิดจริงๆเนี่ยเป็นธีม EV ที่สามารถเล่นขึ้นไปต่อได้เนี่ยราคาเป้าหมายที่เรามองไว้ประมาณสัก 9 บาทเนี่ยก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลนะครับ ก็มองว่าราคาที่เรามองเนี่ยค่อนข้างเป็นไปได้สูงนะครับ แล้วก็ในความสามารถในการทำกำไรของเขาในปีนี้เนี่ยถ้าเกิดพิจารณาจาก backlog ที่เขามีเนี่ยก็มองว่าสบายๆนะครับ น่าจะทำได้ต่อนะครับ ส่วน iTel เนี่ยก็เหมือนที่บอกไปนะครับว่ามันเป็นธีมที่แนวลงทุน Infrastructure เนี่ยยังโอเคอยู่นะครับ ส่วนหุ้นอื่นๆในพอร์ตเนี่ยที่เรายังถืออยู่นะครับทั้งตัว WICE ORI JR iTel BEC เนี่ยก็ยังเป็นไปตามแผนอยู่นะครับ ส่วนตัว JMart เนี่ยถ้าเกิดว่าใครอาจจะรู้สึกว่ามันช้าไปเนี่ยอาจจะลองไปเล่นตัวลูกก็คือตัว JMT เนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ ใน part ของตลาดแล้วกลยุทธ์นะครับ ก็ขอส่งประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อให้ทางเทคนิคเป็นการปิดท้ายเลยครับ
มาต่อในโซนของทางด้านเทคนิคนะคะ ในภาพของเซตเมื่อวานนี้ก็วันแรกของปี นะคะ เราเห็นว่าทิศทางค่อนข้างจะเป็นบวกมากๆ ซึ่งเราเห็นว่าเป็นลักษณะการเปิดกระโดด แล้วก็ ขึ้นทำ high ใหม่ที่ 1674 ตรงโซนนี้ ถามว่าภาพตรงนี้แน่นอนมีความเป็นบวกแต่อย่างไรก็ตามเราเห็นว่าความแดงของเขาเมื่อวานเนี่ยการฉีกตัวยังค่อนข้างจะห่างจากตรงบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 5 วันด้วย ดังนั้นถามว่าภาพตรงนี้มีโอกาสไปต่อแน่นอน แต่ถามว่าการพักระหว่างทางควรจำเป็นต้องมี ถ้าหากไม่มีการพักเลยเนี่ยการขึ้นไปเลยแรงๆตรงนี้ยิ่งค่อนข้างจะต้องระมัดระวังอยู่พอสมควร ดังนั้นวันนี้เป้าหมายแน่นอนโอกาสของการที่เข้าใกล้ตรงโซนบริเวณ 1680 ตรงนี้ยังสามารถคาดหวังได้นะคะ ซึ่งเราเห็นว่าโซนดังกล่าวตรงนี้เป็นโซนที่ค่อนข้างจะมีนัยยะอยู่พอสมควร ซึ่งถือว่ามันเป็นยอดเก่าในอดีตที่มีความสำคัญ วันนี้เรามองหาเป้าหมายของตัวเซตเนี่ยเราวัดในลักษณะ Fibo projection ซึ่งเราจะเห็นว่าภาพตรงนี้ที่เป็น sideway ตรงนี้เราวัด step เป้าหมายของการยกขึ้นไปเนี่ยมันจะมีเป้าหมาย step ถัดไปของเขาอยู่แถวโซนบริเวณ 1677 หรือ 1678 นั่นเองซึ่งถือว่า เป็นแนวต้านวันนี้ที่เรามองดังนั้นเป้าหมายของเซ็ตอยู่ที่ประมาณ 1680 บวกลบเล็กน้อยนะคะส่วนจุดรับเนี่ยเรามาดูในภาพทางด้านขวามือเป็นภาพรายชั่วโมงซึ่งเราเห็นว่าการเดินทางของเขาเนี่ยจะเป็นรูปแบบของ sideway up นะคะเป้าหมายแน่นอนว่า step ของการขึ้นไปก็คือประมาณ1690 แต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราไม่ได้คาดหวังถึงขนาดนั้นวันนี้เรามองโซนอย่างที่บอกคือแถวบริเวณ 1680 บวกลบเล็กน้อยจุดรับวันนี้เซตเนี่ยเรามองแถวบริเวณ 1660 หรือ 1664 ตรงโซนนี้นะคะถ้าหากจะมีการย่อลงมาแล้วที่สำคัญของตัวเซตตรงนี้ไม่ควรที่จะหลุดตรงบริเวณ 1658 ซึ่งถือว่ามันเป็นแนวต้านเมื่อ 4 เดือนที่แล้วเนี่ยค่อนข้างแข็งดังนั้นไม่ควรที่จะต้องหลุดลงมาในแนวดังกล่าวแล้วดังนั้นภาพเซตยังมีโอกาสไปต่อแต่ควรสลับพัก การพักตัวระหว่างทางนะคะเดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว AS นะคะซึ่งเป็นหุ้นที่เรามองว่ามีความน่าสนใจซึ่งเราเห็นภาพของตัว AS ตรงนี้อยู่ในช่วงของการพักตัวแต่รูปแบบของการพักตัวของเขาตรงโซนเนี้ยเป็นในรูปแบบของสามเหลี่ยมแล้วมีฐานสำคัญอยู่แถวโซนบริเวณ 22 บาท 10 ตังค์ตรงนี้ ซึ่งฐานตรงนี้เนี่ยยังไม่หลุดยอดเดิมที่เขาฝ่าขึ้นไปได้ดังนั้นเรามองภาพนี้ยังมีความเป็นบวกแล้วก็เมื่อวานนี้เริ่มมี volume กลับเข้ามาแล้วด้วยประกอบกับเกิดสัญญาณ buy signal ในตัวของตัว RSI นะคะวันนี้เป้าหมายที่เรามองเนี่ยมองโซนแถวบริเวณ 23 บาท ไอ้ภาพขวามืออันนี้ภาพซ้ายมืออันนี้เป็นภาพเป้าหมายเก่าที่เราเคยแนะนำก็ไปถึงยอดแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูภาพทางด้านนี้ดีกว่า ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เป้าหมายสำหรับตัว AS วันนี้ที่เรามองคือโซนแถวบริเวณ 23.50 บาท ถึง 23.80 บาท ซึ่งถือว่าเป็นโซนมีนัยยะสำคัญนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยแนวต้านวันนี้เรามองให้ค่อนข้างจะกว้างๆคือแถวโซนบริเวณ 23.50 ถึง 24.20 บาท ซึ่งเป็นเส้น downtrend ที่กดอยู่สำหรับตัวนี้ส่วนจุดรับมองแถว 22.50 ถึง 22.90 จุดขัดแน่นอนไม่ควรต่ำกว่าตรงบริเวณ 22.10 บาทสำหรับตัวนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่2นะคะวันนี้เราเลือกตัว JMT ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งถามว่าเป็นหุ้นที่มีความแข็งแกร่งในแง่ของขาขึ้นซึ่งเราเห็นว่ายอดล่าสุดที่เขาทำไว้เนี่ยแถวโซนบริเวณ 70 บาท นะคะแล้วก็ปัจจุบันตรงนี้ถ้าหากเรามองจริงๆแล้วเนี่ย step การขึ้นของเขาเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะมีลักษณะการพักก่อนแล้วก็ค่อยขึ้น และรอบนี้การพักของเขาเนี่ยเป็นรูปแบบของสี่เหลี่ยม แต่ยอดก่อนหน้านี้เป็นลักษณะสามเหลี่ยม นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าภาพของการพักตัวของเขาเนี่ยจะสลับสับเปลี่ยนกันดังนั้นเป้าหมายวันนี้แน่นอนเราเชื่อว่ามีโอกาสการที่จะเบรก70 บาทได้ดังนั้น step ถัดไปของเขาวันนี้ที่เรามองคือโซนแถวบริเวณ 71 25 สตางค์ซึ่งถ้าฝ่าได้ก็คือ 72 75 นะคะแต่จริงๆเรามองให้มองเส้นสีขาวคือ 71 25 ถึง 74 บาทสำหรับตัวนี้ส่วนแนวรับมองแถวบริเวณ 67 บาท 75 สตางค์ถึง 68 บาท 75 แล้วก็จุดขัดไม่ควรต่ำกว่า 66 บาท 50 ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่มีลักษณะการติดในรูปแบบ Trading Alert วันนี้มี 2 ตัวค่ะ คือ PSG นะคะแล้วก็ตัว CMO ซึ่ง CMO ตรงนี้เขาหลุด cash ไปเมื่อวันที่ 30 ธันวาที่ผ่านมา เมื่อวานเทรดได้เป็นแค่วันเดียว แล้วก็ถูกดึงกลับเข้าไปใหม่ ติดอยู่ในระดับ 3 นะคะ ส่วนตัวแรกเนี่ย PSG เนี่ยติดแค่ระดับ 1 ติด 3 สัปดาห์ค่ะ สำหรับวันนี้คงต้องลุ้นตัวที่เหลือคือ Floyd นะคะ แล้วก็ JTS แล้วก็ Big อันนี้ติดวันนี้เป็นวันสุดท้ายถ้าหากไม่ถูกขยายระยะเวลา ก็ 3 ตัวนี้น่าจะมีลักษณะการเก็งกำไรได้ ส่วนตัวที่เหลือก็คือวันศุกร์นะคะ Hydro Hydro 1 Makro Makro 3 Mono UBE แล้วก็ TRC ค่ะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ